นิดเดียวนะครับ
นิดเดียวครับ
ประมาณเจ็ดร้อยโลครับตัวนี้
เจ็ดร้อยโลยาวกี่เมตรเลยตัวนี้
ประมาณเกือบห้าเมตรมั้งครับ
เกือบห้าเมตร โอ้โห อายุประมาณกี่ปี
ประมาณอายุสามสิบหกครับ
สามสิบหกปี
ใช่ถือว่าเป็นวัยรุ่นอยู่
ทำไมตัวนี้มันถึงใหญ่กว่าตัวอื่นเพราะอะไรมันมันเป็นพันธุ์มันหรือยังไง
ปกตินะจระเข้เนี่ยจะมีน้ำจืดน้ำเค็มใช่ไหมครับ
ครับผม อ่า
ไททันเนี่ยจะเป็นน้ำเค็มผสมน้ำจืด
เค็มผสม
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นจระเข้น้ำเค็มเนี่ยจะตัวใหญ่
อ่า
ไททันตัวนี้จะเป็นลูกผสมระหว่างน้ำจืดกับน้ำเค็ม
อ่าเป็น อ่า
มันก็เลยตัวใหญ่ได้
อ๋อ
ถ้าเป็นลูกผสมเนี่ยสามารถตัวใหญ่ได้เลยตามพ่อแม่เขาตามน้ำเค็มอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ